สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม AgeOfKhagan นะครับผมหรือ AOK นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับผมในส่วนของ status นะครับผมเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยถามเข้ามาเยอะมากครับว่า status อัพอะไรได้อะไรบ้างนะครับและความหมายนะครับผมของ status ต่างๆเนี่ยมันคืออะไรนะครับยังไงผมจะมาอธิบายไว้ให้ในคลิปนี้แล้วกันเพราะเป็นคำถามที่พบบ่อยมากๆตอนเวลาที่ผม live stream นะครับซึ่งผมก็จะอ้างอิงจากหน้า Website นะครับผมที่ถูกต้องเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยแล้วกันนะครับอันดับแรกเรามาดู status ของผมก่อนแล้วกันนะครับกดที่ด้านขวามือข้างบนนะครับรูปหน้ารูปหน้าเอ่อรูปหน้าคนนะนะครับผมแล้วก็เรามาดูครับในส่วนของ attribute นะครับนี่คือตัวของผมนะครับว่าผมเนี่ยอัพแบบนี้นะครับ Strength Dex Vitality นะครับผม Int นะครับ Wisdom นะครับแล้วก็ Charisma นะครับผมจะแบ่งการอัพแบบนี้นะครับซึ่ง จะบอกเลยว่ามันแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเพราะว่าแนวทางของแต่ละคนหรือว่าความเชื่อหรือว่าลักษณะการเล่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเช่นบางคนอาจจะชอบแบบว่าให้มันอึดหน่อยมันก็จะอัพในส่วนของ Vitality เยอะๆเพื่อให้ได้แบบว่าเลือดเยอะนะครับผมเกราะเยอะนะครับผมบางคนอาจจะได้แบบว่าความแม่นบางคนว่าเฮ้ยฉันยิงไม่โดนเลยยิงบอลตรงนี้ไม่ค่อยโดนยิงคนไม่ค่อยโดนเขาก็จะลงในส่วนของ Dex เยอะหน่อยนะครับบางคนบอกว่าอยากจะได้หลบกับคิเขาก็จะลง Charisma เยอะๆหน่อยเพราะว่าการอัพ Charisma มันจะได้ crit rate ก็คือมันจะทำให้เรายิงแล้วมีโอกาสติดคีเพิ่มขึ้นแล้วก็มีโอกาสหลบเพิ่มขึ้นนะครับผมเออมันก็แล้วแต่คนถูกไหมครับบางคนอาจจะอยากได้แบบว่า แล้วถ้าเกิดว่าฉันอยากจะได้แบบพลังโจมตีเวทด้วยแล้วก็อยากได้ mana เพิ่มด้วยล่ะนะเขาก็จะลงเอ่อลง Int เพราะว่า Int เนี่ยมันจะได้ทั้งสองค่านะครับเออก็เดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปที่หน้า Website ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าการเข้าไปเนี่ยนะครับหรือจะเข้าไปดูข้อมูลต่างๆพวกนี้เนี่ยนะครับเราสามารถเข้าไปได้ยังไงบ้างนะครับโอเคไป พอเราเข้ามาทางหน้า Website นะครับผมก็จะเป็นในรูปแบบแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือหน้า Website นะครับผมของตัวเกม AOK นะครับพอคุณเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้คุณกดทางขวาครับเห็นไหมครับจะมีคำว่าไกด์อยู่นะครับพอคุณกดคำว่าไกด์เสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะกลายเป็นหน้านี้ครับอ่าพอเข้ามาเป็นหน้านี้ปุ๊บเนี่ยนะครับคุณก็ยังไม่เจออะไรหรอกนะครับคุณก็แค่เลื่อนลงมาครับแล้วก็หาคำว่า how to play นะครับพอคุณเจอคำว่า how to play ปุ๊บนะครับพอคุณกดเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณก็กดออกมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับคุณก็กดให้มันออกมาครับปุ๊บแล้วคุณก็เลื่อนลงมาครับที่ในส่วนของ status หรือว่าคุณอยากจะรู้รายละเอียดของเรื่องอื่นก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น guild party นะครับผมเพื่อนนะครับหรือว่าการแลกเปลี่ยนนะครับตีบวกนะครับใครอยากจะรู้เรื่องไหนเนี่ยก็กดเข้ามาดูได้เลยนะครับผมโอเค นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่อง status กันครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมโอเค เอ่อข้างบนนะครับ มันจะเขียนไว้ชัดเจนเลยครับว่า status นะครับผม attribute นะครับผมค่าความสามารถนะครับภายในเกมนี้ เพราะว่าหลายคนความคิดแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูแล้วกันว่าความหมายของมันคืออะไร ทุกๆที่เลเวลเราอัพนะครับ เราจะได้ point เนี่ยมาทั้งหมด ห้า point นะครับ เราต้องแบ่งอัพนะครับผม บางคนอาจจะลงหมดเลยก็ได้ หรือจะลงเอ่อ Dex หมดเลย Wis หมดเลย หรือว่าจะเอา Wisdom หมดเลยก็แล้วแต่คุณนะครับ เรามาดูครับ Strength นะครับผมอันที่หนึ่งนะครับผม status ทั้ง หก อันนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราอัพ Strength เราจะได้อะไรใช่ไหมครับเขาเขียนอยู่เลยครับ ค่าโจมตีกายภาพก็คือ physical damage ถูกไหมครับอ่า physical damage เนี่ยนะครับก็คือกายภาพ การโจมตีกายภาพนะครับ ก็คือจะบวก สาม ครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าคุณเล่นสาย Strength คุณก็จะได้ physical damage สาม นะครับ หรือ physical damage นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ลงมาอันที่ สอง ครับผม Dex นะครับผม เมื่อคุณอัพ Dex แล้วมันจะได้อะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอัพ Dex หนึ่ง point คุณก็จะได้ค่าความแม่นยำ ศูนย์จุดห้า นะครับ หรือถ้าเรียกในส่วนของ status อีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเอ่อ accuracy นะครับ accuracy เนี่ยก็จะเป็นค่าความแม่นยำเหมือนกันนะครับผม แต่ว่ามันจะอยู่ในส่วนของอธิบายรายละเอียดคนละอันกัน แต่ผมจะอธิบายให้เข้าใจว่าข้างหลังทั้งหมดเนี่ยคืออะไร ข้างหน้าทั้งหมดคืออะไรก่อนนะครับผมตอนนี้นะครับ ก็ต่อมานะครับผมก็คือค่า vitality vitality เมื่อคุณอัพหนึ่ง point เนี่ยคุณจะได้เลือด สามสิบ เห็นไหมครับ ก็คือ เอช พี นะครับ สามสิบ แล้วก็ป้องกันกายภาพนะครับ ป้องกันกายภาพเขาจะต้องเขียนอย่างนี้เลยถูกต้องแล้วนะครับว่า physical armor บวกสอง ก็คือหมายความว่า ถ้าคุณอัพ vitality คุณจะได้สองค่าในหนึ่งในหนึ่ง status ถูกป่ะเออบางคนบอกว่าโหผมอยากถึกอยากเลือดเยอะนะครับ ต้องอัพยังไงครับ นี่เลยครับทางออกก็คือ vitality คุณจะได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็จะได้เลือดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมต่อมาอันที่สี่ครับก็คือ int นะครับผม int เนี่ยก็เป็น status ที่คล้ายคลึงกันกับ Wis เหมือนกัน แต่เพิ่มต่างกันนะครับ ถ้าเกิดว่าสำหรับสายเวทที่ต้องการความแรงด้วยนะครับผม แล้วก็ต้องการ mana ที่เยอะขึ้นด้วยนะครับผมคุณจะต้องอัพ Int ถามว่าทำไม เพราะว่า Int เนี่ยจะเพิ่ม สอง ค่าเช่นกันนะครับหนึ่งก็คือเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค สามสิบ หน่วยถูกไหมครับ มันก็จะได้ mana เนี่ยเพิ่มมา สามสิบ นะครับผม แล้วก็อันที่สองนะครับ มันจะได้ค่าโจมตีเวทสองนะครับ มันก็จะบวก Magic Damage สองเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่ใช่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Magic Damage สอง นะครับผม ตามนั้นนะครับ นี่ก็คือง่ายๆเลยนะครับสำหรับ status เดียวที่เพิ่ม สอง อย่างนะครับ ต่อมาครับ บางคนบอกว่าชอบแบบแรงๆมากเลยครับ ยิงแบบแรงๆ แบบวัวตายควายล้มไปเลยทีเดียวนะครับ เขาก็จะอัพ Wisdom นะครับ ในส่วนของสายเวทนะครับ ก็จะได้ค่าโจมตีเวทสามถูกไหมครับ ถ้าเป็นความหมายของ status อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Magic Damage นะครับผมก็สามหน่วยนะครับแค่นั้นเองนะครับแล้วต่อมาครับอันที่หกครับก็จะเป็น Charisma นะครับ Charisma เนี่ยนะครับค่าหลบหลีกบวก ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับหรือ Evasion นะครับผมก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เช่นกันนะครับค่า Critical ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือ Critical บวก ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ Charisma ก็มันเป็นค่า status ที่อัพแล้วได้น้อยถามว่าทำไมครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีในส่วนของ Evasion กับ Crit Rate เยอะๆเนี่ย Critical เนี่ยเยอะๆเนี่ยมันทำให้ตัวคุณเก่งมากนะครับดังนั้นการอัพ Charisma เนี่ยจะต้องทุ่มเทและใช้เยอะมากๆนะครับผมแต่ในอนาคตนะครับมันยังมีในส่วนของ gem เข้ามาช่วยเสริมดังนั้นเนี่ยณตอนนี้ส่วนตัวผมนะผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนในในตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องอัพ Charisma ครับผม เพราะว่าผมมองว่ามันช่วยน้อยและเพิ่มน้อยครับมันไม่สามารถมาช่วยอะไรเราได้ในในช่วงต้นเกมตอนนี้เลยนะครับต่อให้คุณเลเวลร้อยก็ยังไม่ช่วยครับเออผมบอกได้เลยคำเดียวนะครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับเรามาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ข้างล่างนะครับผมหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยพี่ พอผมเลื่อนไปดูแล้วเนี่ยนะครับพอกดตารางในเกมขึ้นมามันมีสองฝั่งมันมีฝั่งที่เป็นโอ้โหอะไรก็ไม่รู้พี่ damage accuracy evasion crit rate crit hit นะครับผมดังนั้นเรามาดูกันครับ ค่าของ status นะครับผมมันคืออะไรนะครับอันดับแรกเลยครับผม damage นะครับผม damage ก็คือพลังโจมตีครับเข้าใจง่ายๆเลยนะครับผมเออคำว่า damage เนี่ยจะมีอยู่ทุกอาชีพครับเออเขาวงเล็บเอาไว้ให้แล้วเห็นไหมครับกายภาพหรือเวทนะครับผมแล้วแต่อาชีพนั้นๆอ่าต่อมา accuracy ครับบางคนก็ยังไม่เข้าใจถามผมใน live stream เหมือนกันนะครับว่า accuracy คืออะไรครับมันคืออัตราความแม่นยำครับเอออย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับต่อมาก็ evasion นะครับผม evasion เนี่ยมันคืออัตราการหลบหลีกครับ เอช พี นะครับผมก็คือเลือดนะครับ เอ็ม พี ก็คือ mana นะครับ Crit hit rate คืออะไรครับอัตราการติด critical อธิบายเข้าใจง่ายๆเลยครับ Crit hit rate หรือว่า Crit damage rate ต่างกันทำงานต่างกัน Crit hit rate ก็คือมันเป็นอัตราในการติดถ้าเกิดว่าคุณมี crit hit rate น้อยๆเวลาคุณยิงก็จะไม่ค่อยติด critical นะครับผมแต่ว่า Critical Damage Rate มันต่างกันตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมี Critical Damage เยอะๆนะครับมันจะต้องติดเงื่อนไขแรกก่อนครับก็คือต้องติด Crit Hit Rate ขึ้นมาก่อนแล้ว Crit Damage Rate ถึงจะทำงานนึกออกใช่ไหมหมายความว่า ถ้าสมมติว่าตัวคุณบอกว่าคุณมี Crit Damage Rate เนี่ยสักสักร้อยหนึ่งแต่ว่าตัวคุณยิงไม่ติด crit เลยยิงไปธรรมดาเป็นตัวเลขขาวๆขาวๆขาวๆนั่นหมายความว่า Critical Damage ของคุณเนี่ยไม่ได้ทำงานเลยนะครับผม ดังนั้นคุณจะต้องย้อนกลับไปหรือว่ามองกลับไปว่าคุณจะต้องทำยังไงให้มันติด Crit Hit Rate ก่อนก็คืออัตราการติด Critical นะครับดังนั้นสองอย่างนี้คุณต้องเล่นคู่กันนะครับ ถ้าคุณยิงไม่ติด cri cri damage ก็จะไม่แสดงผลตามนั้นครับ ต่อมา block rate ครับ block rate คืออะไรครับ block rate ก็คืออัตราอัตราป้องกันนะครับผมแล้ว block damage rate คืออะไรครับ อัตราป้องกัน damage ครับผมง่ายๆเลยนะครับสองอันนี้นะครับ ต่อมาค่า fame ครับหลายๆคนก็ถามเยอะนะว่ามันทำอะไรครับ ค่า fame เนี่ยนะครับผมมันจะเพิ่มนางฟ้าหนึ่งตัวนะครับผมและนะครับผมค่าพลังแฝงอื่นๆ ก็คือเอาง่ายๆว่าการที่คุณมีค่า fame เยอะๆในเกมนี้มันทำให้ตัวละครของคุณเก่งขึ้น นี่คือการอธิบายแบบเข้าใจและชัดเจนง่ายๆสุดเลยนะครับผมค่า fame มียิ่งเยอะยิ่งเก่งยิ่งแรงนะครับผมและเมื่อครบตามจำนวนก็จะได้นางฟ้าด้วยนะครับดังนั้นค่า fame เกมนี้สำคัญมาก เวลาเราไปตีพวกบอสเวลาเราไปฆ่าคนเนี่ยมันจะได้ในส่วนของค่า fame มานะครับก็ตามนี้เลยนะครับ ต่อไปก็คือ attack speed ครับผมก็คือความเร็วในการโจมตีนะครับผมแล้วก็ move speed นะครับผมก็คืออัตราการเคลื่อนที่เอาง่ายๆว่าวิ่งเร็วนะครับถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจง่ายๆครับเวลาคุณเดินไปถึงคุณเจอนะครับ status ที่มันเขียนว่า attack speed ก็คือหมายความว่าคุณจะโจมตีเร็วขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณเจอคำว่า move speed นะครับก็จะทำให้คุณวิ่งเร็วขึ้นครับง่ายๆเลยนะครับต่อมาครับ H เอ่อ เอช พี recovery นะครับผมกับ เอ็ม พี recovery นะครับก็คืออัตราการฟื้นคืนของเลือดและ mana นะครับถ้ามีคำว่า recovery ก็คือการฟื้นคืนครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเขียนว่า life steal mana steal นะครับก็คือการขโมยนะครับขโมยเลือดขโมย mana ก็คือหมายความว่าถ้าคุณใช้ใบ scroll ที่มันเขียนว่าเอ่อ life steal นะครับกับเอ่อ mana steal เนี่ยก็คือการยิงนะครับยิงออกไปแล้วดูดเลือดยิงออกไปแล้วดูด mana กลับมาแค่นั้นเองนะครับผม เอช พี โบนัสนะครับผมกับ เอ็ม พี โบนัสนะครับผมก็คือโบนัสเพิ่มเลือดกับโบนัสเพิ่ม mana ง่ายๆเลยตรงตรงตัวนะครับและนี่นะครับผมคือค่า status ทั้งหมดนะครับผมในเกม เอ โอ เค นะครับผมอ่ะกลับมาที่ตัวเกมครับหวังว่าทุกคนเนี่ยนะครับจะเข้าใจแล้วนะครับว่าตัวคุณเองเนี่ยนะครับควรจะเล่นในรูปแบบไหนดีนะครับว่าควรจะยิงแรงไหมควรจะเยอะเลือดเยอะขนาดไหนควรจะแบบพลังป้องกันสูงขนาดไหนหรือว่าคุณจะเอายิงแรงแค่ไหนจำไว้เลยครับว่าเกมนี้เลือดสำคัญจริงๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าคุณจะอัพแต่เลือดอย่างเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณอัพแต่เลือดเนี่ยคุณแม่งยิง monster ยังไม่ตายนะครับผมดังนั้นคุณต้องอัพในส่วนของพลังโจมตีในตัวของคุณด้วยนะครับในแต่ละสายนะครับมันก็จะใช้แตกต่างกันอยู่นะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันผมอธิบายเอาไว้ให้ครบถ้วนแล้วยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับยังไงก็ฝากเงาะ Channel ด้วยนะครับแล้วก็เกม เอ โอ เค หรือว่า Age of Khagan นะครับใครสนใจดาวน์โหลดยังไงก็กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม